สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ กลุ่มก่อการร้ายในเวสต์แบงก์เหิมโจมตีขบวนยานพาหนะของกองทัพอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์แต่กองทัพอิสราเอลก็โจมตีสวนกลับอย่างสาสม และสามารถปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์ได้ด้วย และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรัก Hamas ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hamas ในฉนวนกาซาซัดตึ้มใส่ไม่ยั้ง และอิสราเอลลงนามจัดซื้อเครื่องบินรบเทพ F-35 เพิ่มเติมจากกองทัพสหรัฐอเมริกาเพิ่มอีก 25 ลำเรียบร้อย เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้าย Hamas Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์เหิมเกริมอย่างหนักนะครับ เมื่อได้ขว้างระเบิดเพลิงใส่ขบวนยานเกราะรถบรรทุกและรถไถของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ปฏิบัติการค้นหาผู้ก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์นะครับพี่น้อง ที่มีฉากที่มีการขว้างระเบิดเพลิงใส่รถทหารของอิสราเอลนะครับรวมถึงโจมตีด้วยอาวุธใส่รถถังและยานเกราะและรถไถของอิสราเอลด้วยนะครับพี่น้อง ตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับที่มีการโจมตีจากกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์นะครับโจมตีใส่ขบวนรถของทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการในเขตเวสต์แบงก์แห่งนี้นะครับพี่น้อง แต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเวสต์แบงก์กระทำการทำลายทหารอิสราเอลได้ฝั่งเดียวนะครับ จึงได้จัดทหารอาวุธครบมือยานเกราะรถถังรวมถึงรถไถด้วยนะครับพี่น้องรถปราบดินกำจัดกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในพื้นที่เขตเวสต์แบงก์และจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีขบวนรถของทหารอิสราเอลนะครับและได้กำจัดแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงคนสำคัญได้อีกด้วยนะครับพี่น้องที่ชื่อนายอดัมฟาราดนะครับที่เป็นแกนนำทางทหารของกลุ่มปาเลสไตน์หัวรุนแรงคนนี้นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีขบวนรถของทหารอิสราเอลรวมถึงทำการก่อการร้ายทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลและทหารอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้อาวุธครบมือนะครับบุกถล่มโจมตีและปลิดชีพเขาเสียชีวิตคาที่เลยนะครับพี่น้องทาตึกสูงแห่งหนึ่งนะครับซึ่งแอดมินจะต้องเบลอภาพบางส่วนนะครับพี่น้อง หรืออาจจะตัดภาพช่วงที่มีเนื้อหารุนแรงออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเนื้อหารุนแรงของ YouTube เอา แต่ก็แสดงเห็นว่ากองทัพอิสราเอลเอาจริงเอาจังในการกวาดล้าง กลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์เช่นกันนะครับไม่แพ้กับกลุ่มก่อการร้าย Hamas หรือ Hezbollah ที่ถูกกำจัดอย่างหนักตอนนี้ในดินแดนของฉนวนกาซาและทางประเทศเลบานอนนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ทำการจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อทำลายสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่เป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยของประชาชนชาวอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับและสามารถจับกุมและปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันส่งไปลงนรกและคนที่โดนจับเป็นก็นำไปลงโทษสถานหนักรวมถึงซักถามหาข้อมูลทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในการจับกุมและเข้าตีกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นต่อไปในอนาคตนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ปราบปรามภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเวสต์แบงก์ฉนวนกาซาและเลบานอนและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับยิงระเบิดเจแดมที่น้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีบริเวณเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนอย่างน้อย 2 แห่งนะครับในพื้นที่เมืองชิปคินไอตาอันชาบทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับถูกโจมตีอย่างหนักและแม่นยำรุนแรงในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับตามที่กองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้และมีอาคารอีก 3 หลังที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเมืองโอตาเซบริดามากาบาถูกโจมตีอย่างหนักด้วยกองทัพอิสราเอลนะครับโดยเฉพาะกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งสะตึมสะตึมไม่เหลือเลยนะครับพี่น้องจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนโดนไปเต็มซะขนาดนั้นงานนี้ก็ถูกกำจัดโดยกองทัพอากาศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ที่มีเสียงไฟเรนดังขึ้นนะครับในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลที่เมืองกาลิลีแพนแฮนเดิลนะครับจากการยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยิงจรวดมาโจมตีพื้นที่ของเมืองดังกล่าวในประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็สามารถใช้เครื่องบินรบเทพนะครับโจมตีได้อย่างแม่นยำสะสมเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เป็นคนยิงจรวดมาใส่พื้นที่อิสราเอลนะครับงานนี้คาดว่ากองทัพอิสราเอลสามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้หลายเครื่องด้วยกันนะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไปเกิดใหม่รายงานตัวขับผ่านล่อหรือโยบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hamas ในพื้นที่ของฉนวนกาซานะครับที่ทหารอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ใช้โดรนโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hamas ในบูเลสนะครับตอนกลางของฉนวนกาซาในชั่วค่ำคืนซึ่งตั้งอยู่ในโรงเรียนขององค์การสหประชาชาติหรือ UNRWA นะครับโดยจากข้อมูลของกองทัพอิสราเอลเผยว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hamas หลายคนได้รวมตัวกันที่โรงเรียน อาบูอาลีลูนะครับของ UNRWA นะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งนะครับโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีครั้งนี้มีการวางแผนกันอย่างรอบคอบและดำเนินการโดยใช้อาวุธที่แม่นยำขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงอันตรายต่อพลเรือนนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องให้มากที่สุด ซึ่งกลุ่มก่อการร้าย Hamas ใช้บริเวณดังกล่าวในโรงเรียนเพื่อวางแผนโจมตีกองทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการอยู่ในแถบนี้นะครับตามการระบุของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลยังกล่าวเพิ่มเติมว่า65 เป้าหมายถูกโจมตีทางอากาศนะครับทั่วฉนวนกาซาในช่วงวันที่ผ่านมารวมถึงอาคารต่างๆที่กลุ่มก่อการร้าย Hamas ใช้คลังอาวุธตำแหน่งปล่อยจรวดป้อมสังเกตการณ์และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hamas ในพื้นที่ฉนวนกาซางานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hamas ดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในฉนวนกาซาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hamas เองเพราะว่าหมายให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ลงนามข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาเพื่อจัดซื้อเครื่องบินรบเทพนะครับพี่น้องจากกองทัพอเมริกาที่เป็นเครื่องบินรบเทพรุ่น F-35 นะครับเพิ่มอีก 25 ลำนะครับพี่น้องจากสหรัฐอเมริกาเพื่อมาเข้าสู่กองทัพอิสราเอลเพื่อปกป้องอธิปไตยของอิสราเอลนะครับโดยตอนนี้กองทัพอิสราเอลนั้นมีเครื่องบินรบเทพรุ่น F-35 อยู่จำนวน 50 ลำนะครับถ้าได้เพิ่มอีก 25 ลำก็จะเป็น 75 ลำเลยทีเดียวนะครับพี่น้องซึ่งข้อตกลงมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐดังกล่าวได้รับการสนับสนุนการเงินผ่านความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐแก่อิสราเอลนะครับและนี่จะทำให้กองทัพอากาศอิสราเอลมีเครื่องบินรบเทพรุ่น F-35 มีจำนวนถึง 75 ลำกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าชาติอาหรับและชาติข้างเคียงหรือศัตรูของอิสราเอลมีหนาวแน่นอนนะครับเมื่อกองทัพอากาศอิสราเอลได้เครื่องบินรบเทพ F-35 มาประจำการในกองทัพอากาศอิสราเอลเพิ่มอีก 25 ลำรวมเป็น 75 ลำมากขนาดนี้ครับพี่น้องงานนี้บันเทิงแน่นอนสำหรับศัตรูของอิสราเอลในรอบข้างนะครับพี่น้องต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ